สวัสดีค่ะ กลับมาพบกับ ID Podcast Podcast ที่จะพาทุกคนนะคะ ไปรู้เรื่องราวที่เกิดขึ้นในวงการ K-POP นะคะ ถ้ามีเรื่องราวไหนที่น่าสนใจ หรือว่าเรื่องราวไหนที่กำลังเป็นกระแสอยู่นะคะ เราก็จะหยิบยกเอาเรื่องราวเหล่านั้นมาเล่าสู่ทุกคนฟังค่ะ สำหรับวันนี้นะคะก็เป็นอีกหนึ่ง EP นะที่จะพาทุกคนเนี่ยไปทำความรู้จักกับไอดอล K-POP ให้มากขึ้นนะคะ วันนี้ก็จะพาทุกคนเนี่ยไปทำความรู้จักกับวงไอดอลที่ถือว่ามาแรงมากๆในตอนนี้นะคะ แห่งค่ายยักษ์ใหญ่อย่าง SM Entertainment นะคะ ซึ่งวงที่เราจะพาทุกคนเนี่ยไปทำความรู้จักก็คือวง aespa นะคะ ซึ่งวันนี้เนาะก็จะพาทุกคนเนี่ยมาทำความรู้จักกับหนิงหนิงนะคะ น้องเล็กแห่งวง aespa ซึ่งเธอเนี่ยก็ถือว่าเป็นคนที่โดดเด่นในด้านของการร้องเพลงนะคะ เพราะว่ามีเสียงร้องที่ทรงพลังมากๆนะคะ แล้วก็เป็นสไตล์การร้องที่ดีมากๆของ SM Entertainment นะคะ รวมทั้งการแสดงออกบนเวทีของเธอเนี่ยก็เรียกได้ว่าสามารถดึงดูดผู้ชมแล้วก็โดดเด่นมากๆนะคะ บนเวที รวมทั้งทักษะวาไรตี้ของเธอนะคะ ไปออกรายการไหนเนี่ย เธอก็มักจะมีมีมให้พวกเราเนี่ยได้ติดตามกันอยู่ตลอดเลย สำหรับหนิงหนิงนะคะ เธอเนี่ยก็มีชื่อจริงว่าหนิงอี้จัวนะคะ แล้วก็มีชื่อภาษาอังกฤษด้วยว่าวิเวียนหนิงนะคะ เธอก็เป็นน้องเล็กแห่งวง aespa นะคะ หรือว่ามักเน่นั่นเองหนิงหนิงนะคะ เกิดวันที่ 23 ตุลาคมนะคะ ในปี 2002 ก็เป็นอีกหนึ่งไอดอลนะคะ ที่เกิดในปี 2000 นะคะ สำหรับหนิงหนิงนะคะ เธอเกิดที่ฮาร์บินนะคะ มณฑลเหยหลงเจียงประเทศจีนนะคะ ซึ่งที่เธอเกิดฮาร์บินเนี่ยนะคะ ก็เคยมีประเด็นอยู่ประเด็นหนึ่งนะ เหมือนว่าสาวๆวง aespa เนี่ยไปออกงานงานหนึ่งนะคะ แต่ว่าวันนั้นน่ะคือหนาวมากๆนะคะ สมาชิกทุกคนเนี่ยก็คือใส่เสื้อหนาว ใส่เสื้อที่แบบว่า ตัวใหญ่ห่มกันแบบ มาเพื่อป้องกันความหนาวนะคะ แต่ว่าหนิงหนิงเนี่ยเธอกลับแบบว่าใส่กางเกงขาสั้นนะคะ แล้วแฟนๆก็เลยสงสัยว่าหนิงหนิงเนี่ยไม่หนาวเลยเหรอนะคะ ก็จนมีแฟนๆนะคะออกมาพูดถึงว่าเธอเนี่ยเกิดที่ฮาร์บินนะ แล้วฮาร์บินเนี่ยเป็นประเทศเป็นเมืองที่หนาวมากๆนะคะ ก็เหมือนว่าหนิงหนิงเนี่ยก็คุ้นชินกับอากาศที่หนาวแล้วนะคะ เธอก็เลยแต่งตัวที่ดูแตกต่างจากเพื่อนในวันนั้นนะคะ จนเป็นที่ให้ชาวเน็ตเนี่ยได้มาพูดคุยกันเกี่ยวกับเรื่องนี้นะคะ แล้วหนิงหนิงเนี่ยก็เข้ามาเป็นเด็กฝึกใน SM Entertainment นะคะ เป็นระยะเวลา 4 ปี โดยเธอเนี่ยก็สามารถสื่อสารได้ทั้งภาษาเกาหลีแล้วก็ภาษาจีนนะคะ นอกจากนี้นะคะ เธอก็ยังเคยถูกเปิดตัวมาแล้วในฐานะ SM Rookie นะคะ ในปี 2016 นั่นเอง ซึ่งหนิงหนิงนะคะ เธอก็มีกิจกรรมยามว่างก็คือการทำอาหาร แล้วก็การทำงานศิลปะต่างๆนะคะ โดยตอนเด็กๆเนี่ยเธอก็เคยมีความฝันนะว่าอยากจะเป็นจิตรกรนะคะ แต่ว่าก็มีความสามารถทางด้านการร้องเพลงด้วย ก็เลยมาเอาดีในด้านของการร้องเพลงนะคะ เธอเนี่ยก็อย่างที่บอกนะคะว่าเป็นคนที่มีความโดดเด่นในด้านของการร้องเพลง แล้วก็ยังเคยเป็นสมาชิกของ Let's Sing Kids นะคะของประเทศจีนด้วยนะคะ ตอนนั้นที่ถือว่าเป็นรายการแข่งขันร้องเพลงนะคะของประเทศจีน ซึ่งตอนเด็กๆนะคะหนิงหนิงก็ได้โชว์ความสามารถด้วยน้ำเสียงอันทรงพลังแล้วก็น่าทึ่งของเธอนะคะ ในรายการ Let's Sing Kids นะคะ ผู้ชมเนี่ยถึงกับน้ำตาซึมกับเพลงช้าๆ ซึ้งๆ ที่ร้องอย่างเข้าถึงอารมณ์เพลงจากที่ได้ดูความสามารถของหนิงหนิงในวัยเด็กในตอนนั้นนะคะ ซึ่งตอนนั้นนะเธอก็ฉายแววในด้านของเสียงร้องแล้วก็บุคลิกท่าทางของเธอนะคะ จนทำให้หลายๆ คนที่ชมเธอร้องเพลงในงานนั้นนะคะ ก็ประทับใจในความสามารถของเธอด้วย แล้วนอกจากนั้นนะคะหนิงหนิงก็เคยปรากฏตัวในการแข่งขัน Music Hormone Student อีกด้วยนะคะ เป็นการแข่งขันร้องเพลง นอกจากนี้นะคะที่ประเทศจีนเนี่ยเธอก็ยังเคยเข้าร่วมรายการ Shining Star ทางช่อง MBC ของเกาหลีนะคะ อันนี้เป็นรายการที่เธอได้เข้าร่วมของเกาหลีนะคะ แต่ว่าก็เธอก็ไม่ได้มีความสามารถในด้านแค่การร้องเพลงนะคะ แต่ว่าเธอเนี่ยก็สามารถเล่นดนตรีได้ด้วยนะคะหนิงหนิงเนี่ยสามารถเล่นเปียโนได้ดีนะคะ แล้วก็ยังมีแนวเพลงที่เธอชื่นชอบเนี่ยก็จะเป็นแนวป๊อปฮิปฮอปแล้วก็ R&B แล้วเธอนะคะก็ได้บอกว่าเธอเนี่ยมีศิลปินรุ่นพี่อย่าง NCT นะคะ เป็นศิลปินวงโปรดด้วย แล้วก็ความใฝ่ฝันของหนิงหนิงนะคะ ก็คือเธอเนี่ยอยากจะร้องเพลงร่วมกับรุ่นพี่แทยอน Girl Generation นะคะ รุ่นพี่ในค่าย SM Entertainment นะคะ สำหรับแทยอนนะคะก็เป็นอีกคนหนึ่งที่ รุ่นน้องต่างๆนะคะ มักที่จะอยากร่วมงานกับเธอนะคะ เหมือนว่าเป็นไอดอลให้ รุ่นน้องนะคะที่ได้เดินตามความฝันในด้านของเป็นไอดอลเนี่ยก็อยากร่วมงานกับเธอนะคะ แล้วก็ยึดถือเธอเนี่ยเป็นต้นแบบในวงการเพลงนะคะ หนิงหนิงนะคะ เธอเนี่ยก็บอกนะคะว่าเธอเนี่ย เข้ามาเป็นศิลปินในค่าย SM Entertainment ได้เนี่ยเริ่มแรกนะคะมาจากการที่เธอเนี่ยถูกแมวมองนะคะมาทาบทามนะคะ แล้วก็มองเห็นความสามารถของเธอ ก็เลยทาบทามให้เธอนะคะมาออดิชั่นนะคะ นอกจากนั้นคาริน่าแล้วก็วินเทอร์สมาชิกวง aespa เนี่ยก็มาจากการที่โดนแมวมองทาบทามเหมือนกันนะคะ พวกเธอก็ได้เปิดเผยนะคะว่าตอนแรกเนี่ยก็เหมือนแบบว่าไม่เชื่อนะคะ ตอนที่แมวมองมาติดต่อเนี่ย แต่ว่าหลังจากนั้นนะคะ ก็ได้ลองมาออดิชั่นดู พวกเธอก็ได้ออกมาแสดงความคิดเห็นใน แสดงความสามารถนะคะ ทั้งในด้านของการเป็นเด็กฝึกจนสามารถเดบิวต์เป็นสมาชิกวง aespa นะคะ แล้วก็สร้างชื่อเสียงให้กับแฟนๆ K-POP ได้นะคะ สำหรับใครนะคะที่ติดตาม aespa นะคะ ก็ จะเห็นว่าพวกเธอเนี่ยมีความสามารถแล้วก็มีความโดดเด่น แต่ละคนทั้ง 4 คนเนี่ยก็เรียกได้ว่ามีเอกลักษณ์มากๆนะคะสำหรับใครที่ชอบคลิปนี้นะคะ ก็อย่าลืมคอมเมนต์ กดไลค์ กด Subscribe เป็นกำลังใจให้ด้วยนะคะ